สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการแคปหน้าจอของ Notebook นะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้จะใช้ Windows สิบ นะคะ ส่วน Windows อื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ วิธีการที่จะสอนก็คือวันนี้มี สอง วิธีนะคะ วิธีแรก ก็คือให้เราไปที่ตัวค้นหาด้านล่างตรงนี้ก่อนนะคะ ที่อยู่ข้างๆกับ Windows นะคะ ค้นหาคำว่า ให้กดที่แว่นขยายนะคะ แล้วก็ค้นหาคำว่า Picture นะคะ อันนี้ก็จะขึ้นเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไป อันนี้จะเป็น แฟ้มที่เวลาที่เราแคปหน้าจอแล้ว รูปที่เราแคปจะมาเก็บอยู่ในนี้นะคะ อันนี้เราก็ยุบลงไปก่อนก็ได้ ส่วนวิธีการแคปหน้าจอนั้นให้เพื่อนๆกด กดที่แป้นพิมพ์นะคะ กด แป้นพิมพ์ กดปุ่ม Windows แล้วก็ ปุ่ม Print Screen นะคะ พร้อมกัน เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะคะ อ่า อันนี้เมื่อกี้กดแล้วนะคะ แล้วจะเป็นภาพหน้าจอจะเป็นขาวดำเมื่อกี้เนี่ย เป็น กระพริบเมื่อกี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้เลย แล้วรูปไปอยู่ที่ไหนก็คือไปอยู่ในแฟ้มที่เราค้นหาเมื่อกี้เลยเนี่ยค่ะ ตอนนั้นก็คือยังไม่มี โฟลเดอร์ของ Screenshot เข้ามานะคะ พอเรา พอเราแคปหน้าจอเมื่อกี้ก็คือมี มีแฟมีแฟ้มนี้เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปดู อันนี้ก็คือเป็นรูปที่เราแคปหน้าจอเมื่อกี้เลย ส่วนวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สอง ให้เราไปที่แว่นขยายนะคะ กดที่แว่นขยายแล้วหาคำว่า Snipping Tool นะคะ เนี่ยค่ะ กดตัว S ขึ้นมาก็ได้ แล้วก็จะขึ้นกรรไกรนะคะ เป็นตัวกรรไกร แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เวลาที่เรา อยากจะแคปหน้าจอนะคะ ให้เรากดที่ New ค่ะ กดที่ New แล้วภาพหน้าจอของเราก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ ตัวหัวเมาส์นะคะ ก็จะเป็น ตัวบวก รูปตัวบวกขึ้นมา สมมุติว่าข้อดีของการทำวิธีนี้นะคะ ก็คือสมมุติว่าเราอยากแคปแค่ตรงส่วนไหนเราก็สามารถแคปได้ตรงส่วนนั้นได้เลย แต่วิธีที่หนึ่งก็คือจะแคปทั้งหน้าจอเลย สมมุตินะคะ เราจะแคปแค่ ตัวไอคอน แอปโปรแกรมนี้นะคะ ตรงส่วนนี้ทางด้านซ้าย ให้เพื่อนๆใช้เมาส์ลากมาตรงลากคุมตรงส่วนที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ทำการปล่อยเมาส์ เดี๋ยวจะลองให้ลองทำให้ดูนะคะ คลิกลากมา แล้วก็ปล่อยเมาส์ค่ะ เนี่ยค่ะก็คือส่วนที่เราต้องการจะแคปเมื่อกี้นะคะ ส่วนวิธีการบันทึกก็คือให้เราไปที่ไฟล์ เนี่ยค่ะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Save As นะคะ เพื่อนๆจะเซฟไว้ตรงไหนก็ได้เลย เดี๋ยวจะเลือกเซฟที่ Desktop นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่ออะไรให้เรียบร้อยเลย file name ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็นเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็กดที่ Save หรือว่าบันทึกค่ะ รูปของเราก็จะเข้ามาแล้วตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะทำการแคปใหม่แล้วก็กดที่ New ได้เลยค่ะ แล้วก็แคปแคปใหม่ได้เลย แคปต่อได้เลย จากนั้นถ้าเราไม่ใช้แล้วเราก็กดกากบาทออกไปค่ะ แล้วเราก็มากดดูรูปภาพของเราสิ อ่า ตรงเลขหนึ่งนะคะ เนี่ยเลย เป็นรูปที่เราแคปเฉพาะส่วน อ่า ก็คือวิธีแรกเราจะแคปได้เต็มหน้าจอ ส่วนวิธีที่สองก็คือเราอยากแคปตรงไหนเราก็สามารถเลือกได้เลย วิธีการนี้ก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ เผื่อจะช่วยกันหาคำตอบ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปมาให้รับชมได้แน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ